ไม่ได้เนี่ยหนู
<laughs>
กระเบื้องอะ
วันนี้วัน ที่สิบสามวันอาทิตย์ที่สิบสาม ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่งจะกลับมาถึงบ้านตอนนี้ก็ประมาณเกือบหกโมง
หนูผงมาวะ ผงรัดมาเว้ย
<laughs>
นี่ ผงรัดมาเนี่ย ดูดิ
พ่อเขาช่วยอนุเคราะห์
ว่าโน่นไปดูดิไปดูผงดิ
เทพื้นให้
โอ้
<laughs> ขัดพื้นเรียบ
ตัง ผง
ว่าไงครับ
เราให้ตังค์มายัง ให้ตังค์มายัง โอ้อะ ไอ้จ๋า พ่อจ๋า
อืม
ยังค่ะ
อืม สวยเลย ยังแลม นี่คือภายในห้องครัวผม ข้างนี้ยังไม่ได้ฉาบ ไม่เป็นไร <laughs> งบหมดเอาไว้ก่อน สวยงามมาก อ่า ตรงนี้ตรง ภายในห้องอีกห้องหนึ่ง อืม พอเอาทรายเข้ามาเท
ออกยัง โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เทพื้น ให้
ไง ฮะ อะไร โอ้พ่อหุงหน่อย